นิทานเรื่องไก่ไข่ทองคำการครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชาวนาใจดีคนหนึ่งชื่อว่าลุงดำ เขาอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ กับภรรยา ป้าทอง ทั้งสองใช้ชีวิตเรียบง่าย เลี้ยงไก่ ปลูกผัก และหาเลี้ยงชีพด้วยความซื่อสัตย์วันหนึ่ง ขณะที่ลุงดำไปเก็บไข่จากเล้าไก่ เขาพบว่าไก่ตัวหนึ่งออกไข่แปลกประหลาด มันเป็นไข่สีทองแวววาว ด้วยความตกใจ ลุงดำรีบพาไข่ทองคำไปให้ป้าทองดูดูสิป้า ไก่ของเราวางไข่ทองคำป้าทองตาโตด้วยความตื่นเต้น ทั้งสองลองนำไข่ไปขายที่ตลาด และพบว่ามันขายได้ราคาสูงมาก วันต่อมาไก่ตัวเดิมก็วางไข่ทองคำอีก และเป็นเช่นนี้ทุกวัน ชีวิตของลุงดำกับป้าทองจึงค่อยๆ ดีขึ้น พวกเขาไม่ต้องลำบากอีกต่อไปแต่ไม่นาน ความโลภก็เริ่มครอบงำป้าทองถ้าไก่ตัวนี้สามารถวางไข่ทองคำได้ทุกวัน แสดงว่าในท้องมันต้องเต็มไปด้วยทอง ถ้าเราผ่าท้องมัน เราคงได้ทองมากมายในคราวเดียวแม้ลุงดำจะคัดค้าน แต่ป้าทองก็ยืนยันจะลองดูจนในที่สุด ทั้งสองตัดสินใจฆ่าไก่เพื่อหาทองคำทว่าพอผ่าท้องไก่ออก พวกเขากลับพบว่าข้างในไม่มีทองเลย ไก่ที่เคยวางไข่ทองคำก็ตายจากไป และตั้งแต่นั้นมา ทั้งสองก็ไม่เคยได้รับไข่ทองคำอีกเลยสุดท้าย ลุงดำและป้าทองกลับมาตกยากเหมือนเดิม
ฝากช่องบ่าวทองดำด้วยนะครับ